ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวไปแลพิธีการมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์นะคะ ซึ่งจังหวัด songkhla แล้วก็พัทลุงเนี่ยมีการจัดพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์แล้วก็ผ้าลายฉบาปัตตานีแล้วก็เครื่องไม้รับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทานแฟชั่นแห่งความยั่งยืนค่ะ เรื่องมาที่จังหวัด songkhla ก่อนเลยนะคะนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla เป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และผ้าลายฉบาปัตตานีหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาให้แก่นายอำเภอทั้ง16อำเภอกลุ่มสตรีสถานศึกษาและกลุ่มช่างทอผ้าช่างหัตถกรรมผู้ผลิตและผู้ประกอบการในพื้นที่รวม21กลุ่มเพื่อจะนำไปสร้างสรรค์ชิ้นงานพัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ตามอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเพื่อจะสร้างงานสร้างรายได้แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับครอบครัวแล้วก็ชุมชนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพัทลุงนะคะนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะก็ได้เป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานลายสิริวชิราภรณ์ผ้าลายฉบาปัตตานีและก็เครื่องไม้รับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนให้แก่ชาวพัทลุง67คนประกอบโดยหัวหน้าส่วนราชการและก็ภาคเอกชน13หน่วยงานนายอำเภอ11อำเภอช่างทอผ้าผู้ผลิตผ้าแล้วก็หัตถกรรมจากทั้ง11อำเภอจำนวน43คนเพื่อนำไปสร้างสรรค์ชิ้นงานพัฒนาต่อยอดตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นพัทลุงซึ่งเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนและก็ยังเป็นการเผยแผ่พระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายและการอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรมจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนค่ะ
หลังจากนี้นะคะแต่ละพื้นที่ก็จะได้นำไปสร้างสรรค์นะคะเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่นะคะแล้วก็ที่สำคัญการได้รับรองเครื่องไม้แฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทานเนี่ยก็ถือว่าจะช่วยสร้างความยั่งยืนในการสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วยนั่นเองนะคะ
ค่ะ